สวัสดีทุกคนนะครับนะฮะอยู่กับเซียนติทีวีครับและกับผมเซียนตินั่นเองฮะวันนี้เรามาถ่ายงานกับหมูดำ cp คูโรบูตะที่ร้านชาบูบูตึงนั่นเอง แล้วก็มีเซเลบมามากมาย วันนี้ได้สนุกสนานกันแน่นอนโคตรปลอมเลยเวลาเปิดรายการอย่างนี้ ช่างแม่งเถอะทุกช่องก็ทำกันโอเค cut นี่ cut เองด้วย เราจะเป็นคนที่ได้รับเกียรติพิเศษสุด เป็นตัวไฮไลท์เป็นตัวบอสลับแต่ในใจกูคิดเหมือนว่ากูเป็นตัวประกอบมากกว่าเพราะกูมีบทน้อยสุดเลยอ่ะเราอยู่กับตากล้องเฮ้ยทุกคนมีตากล้องเป็นของตัวเองเว้ยวันนี้แม่งเหมือน running man อ่ะนะฮะ ทักทายตากล้องผมนิดนึงครับนะหันหน้าดูตากล้องผมนิดนึงไม่ใช่คุณสิคุณตากล้องคือคุณพลิกหน้าดูตัวเองนิดนึง เกิดไปด้วยกันนี่น้องบอสนะครับเราไปดูกันว่าวันนี้มีใครบ้าง
นะครับ
มาจาก channel อะไรครับ
White Balance ครับ
ไวบาลานนะฮะอันนี้คนนอกวงการเนี่ยคนในวงการเราไม่คุย
ใช่ครับ
คนเห็นเยอะแล้ว
ยาว
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อส้มๆค่ะ Supergirl Channel
channel เกี่ยวกับอะไรไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวตัดออกเพราะว่าถามเป็นพิธีแค่กลัวไม่มีอะไรตัด
ขอขายของหนูได้ปะหลายอย่างค่ะทั้ง vlog ทั้งเกมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ มีค่าหน่วยกิตยัง
ยัง
เรียนจบแล้วหน้าอย่างนี้เรียนจบแล้วครับผม
แอนค่ะแลกเกอร์
Slacker TV ช่องเกี่ยวอะไรเอ่ย
เกมแล้วก็ vlog เกี่ยวกับลูก
เกมกับ vlog เกี่ยวกับลูกแหมเราเป็นคนนอกวงการเกมด้วยดิ ใช่
นอกเหรอ
ใช่ของพี่นี่เป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ cool K-pop ฮิปฮอป อะไรอย่างเงี้ยย่าแดนไลน์กูชอบเหมือนกูว่างนะ
อะไรอย่างงี้ เออเหมือน
ตั้งใจทำงานเนาะไม่ต้องถ่ายผมก็ได้ฮะ ตามสบายครับถ่ายผู้หญิงตามสบายช้างพ่อคุงนะฮะ
ใช่ครับ
ครับจากช่อง
Online Station
นะฮะก็ยินดีที่วันนี้มาร่วมงานนะครับก็ผมจะเชิญมาบ่อยๆแล้วกัน
เชิญผมมา
ใช่เชิญมา
อ๋อโอเค
ขอบคุณที่เข้ามาร่วมงานกับทีมงานเราในวันนี้
ได้ครับ
ครับนะฮะไม่ต้องเกรงใจคิดว่าเหมือนบ้านตัวเองครอบครัวกันนะ
ได้ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเซนติครับผม
สวัสดีครับ ครับผม
ในคอสเมลฟิตนะครับผม
นะฮะซูเปอร์ฮีโร่
นะฮะ ครับผมใช่ฮะ
ใช่ กูฟังก่อนนอนทุกคืนเลยเวลากูนอนไม่หลับ
ครับผมมีแต่คนบอกอย่างนี้สรุปคลิปผมเป็นยานอนหลับใช่ไหมฮะ
ครับผม ทำตัวนิดนึงฮะ
สวัสดีครับ ผมเชฟภูโตนะครับ จากรายการ Top Chef Thailand แล้วก็The Team Chef ครับ
เอาโห นี่ไงวันนี้ไม่ธรรมดา CP เรามีเชฟมาเลยเพราะงั้นกระบวนการกินที่เรียกว่าตะกะขะต่ำตมลากหญ้าอย่างเราวันนี้จะถูกปรับให้มันสมบูรณ์แบบกูเหมือนกูทำรายการกลางอ่ะ
ครับผม
ใช่ ใช่ กูเหมือนกูไม่ได้มากับกองเนี้ย
ครับ
เอาฮะเดี๋ยวรวมกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาคงเรียกเราแหละเพราะว่าเราว่างสุดแหละอ่ะเดี๋ยวคอยดูกันทุกคนไป
แล้วเชฟรูโสอธิบายเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาพร้อมกับไอ้
ไม่เอา ไม่เอา
มันจะมาพร้อมไอ้หิว
ไม่เอา
ไอ้หิวนี่ชอบตัวส้นตีนอย่างเดียวเลยโอ้ยแล้วเซน
อย่าบังคับ ไม่เอา ไม่เอา สวัสดีกล้องเราอ๋อปลอมอีกรอบอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ ไม่ปลอมสิ
ไม่จริงๆเราเทเลยก็ได้นะเราไม่ต้องถ่ายหรอก
เริ่มแล้ว
เราอยู่กล้องเรากล้องเดียวก็ได้เอาเริ่มแล้ว
เดี๋ยวอยากจะไหน เอ๊ะ
ถึงคิวผมยัง
เฮ้ยน่ารักยัง เอ๊ะนี่อะไรเราเนี่ยฮะ
เรียกนะอยู่ตรงนั้นนะ
เรียกใจเย็น
เธอปล่อยให้ฉันรอ เธอปล่อยให้ฉันคอย แต่เวลามันช่างเหลือน้อยแล้วเธอก็จากไป
คิวกูล่ะ
พร้อมนะครับ
คิวล่ะ อ๋อ
มีแล้วใจเย็นๆสิมันโทษ โอเคครับ3 2มาครับ
ส้มๆพี่มาช่วยแล้ว
อะไรอ่ะตัวช่วยคือใครโอ้โห สายโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โห ใช้ได้แล้วเราเนี่ยโอ้โหโอเคใช้ได้แล้วเราใช้ได้แล้วเนี่ยโอ้โหนี่
ผมบอกเลยว่า
อะไรนะ
เซียนสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ไอ้ยะ
วันนี้กินอะไรหมูดำป่ะ
ครับผม
รู้จักหมูดำหรือเปล่า
รู้จัก
รู้ประวัติของหมูดำหรือเปล่า
ไม่รู้
ก่อนที่มันจะดำเนี่ยมันเป็นไงมาก่อน
มันเป็นไง
หมูดำเนี่ยก่อนที่มันจะเข้า
หนูรู้
อ่ะพวกมึงเล่นกันเลย อ่ะกูเตรียมมาตั้งนานอ่ะมึงอยากเล่นมึงเล่นเลย
ไม่อย่าไปขัดเขาสิเขาอุตส่าห์มา เอาว่ามา
คือประวัติเนี่ยตอนแรกมันเป็นหมูขาว
ขาวแบบชมพูชมพูใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไปเขาเรียกว่าไปโดนพลังชั่วร้ายครอบงำรู้จักอัศวินที่ใช้ดาบไวเบเตอร์ป่ะ
ไวเบเดี๋ยว
Lightsaber
lightsaber ไวเบเตอร์เป็น lightsaber นี่กูงงเลยนะ
กูสั่นไปแล้วเนี่ย
เยี่ยม
สุดท้ายอ่ะ
ครับผม
มันก็เลยถูกเอาไปแล้วก็สวมหมวกI'm your father ก็เป็นหมูดำ
I am your father.
กินเลย
อันนี้จะเป็นส่วนของสันนอกนะครับแต่ก็ยังเป็นส่วนของ CP คุโรบุตะเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่า จะสังเกตว่าเส้นใยของเขานะครับจะเงางามมาก
โอเค
จะมีความแห้งกว่าตัวสันคอนิดนึงแต่ให้ texture ของการเคี้ยวที่หนึบกว่าประมาณ 28 วินะครับอย่างที่ผมบอก
28 ถึง 30 วิ
ใช่ครับ
จับเวลา
ขึ้นอยู่กับความบางของการสไลด์หมูด้วย
อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอย่างผมเลยเนี่ยเป็นสายแบบอดโซก็ได้แบบอย่างนี้นะฮะแล้วก็ต้มถ้าสมมติว่าต้มอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลเสียไงบ้างฮะเชฟ
เราก็จะได้กินแค่ กากใยที่มันรัดตัวจนแห้งแล้วครับความพิเศษของตัวหมูดำเนี่ยอยู่ที่ความนุ่มฉ่ำของไขมันด้วยของความจุยซี่ด้วยหรือเราเรียกว่า red blood ซึ่งไม่ใช่ธรรมดานะครับ CP หมูดำคุโรบุตะเนี่ยจะมีด้วยกัน4 sense ที่พิสูจน์ได้
ครับผม
โอ้โอ้ my god
ที่อย่างนี้มาหิวไม่ได้
นี่ผมจะบอกให้ก่อนว่า
โอ้นี่สวยมาก
ตัว CP คุโรบุตะนะครับหมูดำของเราเนี่ยจะมีด้วยกันถึง4 sense ในการสังเกตหนึ่งเลยคือการทรายครับคือมองเห็นเลยว่าเส้นใยของเขาเนี่ยจะเงางามมาก
ครับผม
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเนื้อวัวด้วยซ้ำไปเพราะสีของเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ยฉ่ำมาก
ครับผม
รวมถึงตัวไขมันเห็นไหมครับจะมีแทรกอยู่ในทุกๆเส้นใยของตัวกล้ามเนื้อเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราไม่ว่าเราจะย่างหรือลวกเนี่ยความฉ่ำของตัวไขมันก็ยังคงอยู่นะฮะแล้วความฉ่ำของไขมันก็ไม่ได้มีแค่ฉ่ำเพื่อที่จะให้เราละลายในปากอย่างเดียว แต่ว่ามันยังให้ถึงกลิ่นถึง4กลิ่นด้วยกันนะครับซึ่งส่วนที่2ของ
คือนี่คือกลิ่นของชั้นไขมัน
ใช่ครับ sense ที่2ก็คือ
ใช่ไหมฮะ
sense ของ smell คือกลิ่น
smell ที่เป็นตัวฟ้าๆใส่หมวกสีขาว
Oh boy.
อะไรสเมิร์ฟกลับดีกว่าผมว่ามันไม่น่าจะได้อะไร
เอาต่อหน่อยฮะเอาต่อหน่อย smell แล้ว
สี่กลิ่นนะครับจะมีถึง4กลิ่นที่อยู่ในนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ
โอ้โห
ครับผม
ซึ่งมันไม่ได้แค่เราดมกันหรือว่าพูดกันเองเรื่อยๆนะครับมันมีการวิจัยมาแล้วว่าในตัวหมูดำเนี่ยเมื่อเราไปย่างจนไหม้เกรียมแล้วเนี่ยเอามาสังเคราะห์กลิ่นนะครับจะมีด้วยกันถึง4กลิ่นคือกลิ่นของคาราเมลกลิ่นน้ำผึ้งนะครับแล้วก็กลิ่น cinnamon กลิ่น cinnamon ก็คือกลิ่นอบเชยและมีกลิ่นอ่อนๆของโรสแมรี่ด้วยส่วนของ taste ที่3คือการสัมผัสครับ touch
ครับ
อ๋อ
อย่างที่ผมบอกว่าตัวมัดกล้ามเนื้อเขาแน่นพอเรากัดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเด้งตัวออกไปเรื่อยๆสุดท้ายนะครับ
น่ากินมาก
รสชาติที่ตามมานอกจากกลิ่นรสแล้วเนี่ยรสชาติที่มันเข้ามานะครับก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าอย่างที่บอกว่ามันมี blood cell red blood cell มากกว่าความฉ่ำของเนื้อสัตว์ของตัวเนื้อหมูเนี่ยจะฉ่ำมากโดยที่ไม่ได้เหม็นสาบหรือเหม็นคาว
คือเมื่อกี้จริงๆนะ
ไม่มันเหม็นคาวไม่ได้อยู่แล้วครับมันเป็นเนื้อหมูถ้าเหม็นมันต้องเหม็นพริก
เหม็นคาวคือเหม็นวัว
วันนี้กูได้แล้วกูได้แล้วกูไป เหม็น
ไม่ต่อให้กินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มอ่ะก็ยังมีกลิ่นมีความหอม
ไม่ตั้งแต่ผมกินมาผมไม่แตะน้ำจิ้มเลยนะครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เอามาเสิร์ฟ
ถูกต้องครับเขาลืมตีโอเคครับผม
นี่แหละครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเวลาเราปรุงหรือว่าจะย่างหรือจะต้มก็แล้วแต่นะครับเราจะใช้เวลาเพียงสั้นๆ
อ๋อย่างนี่ก็28ถึง30 วิเหรอครับ
อยู่ที่ประมาณนี้ครับต้องใช้เวลาปรุงระยะสั้นเพื่อเราจะได้สัมผัสถึง4 taste ได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ
ติเรียบร้อยไหมครับเข้าใจดีแล้วใช่ไหมฮะ
เพิ่งรู้ว่าตัวเองกะขะต่ำตมจันทานมาทั้งชีวิตกับการกินที่ผิดวิธี
คือจะบอกว่า
ในที่สุดวันนี้เราจะได้เลื่อนวรรณะในการรับประทานสักที
และนี่นะคะก็คือไอศครีมรสชาบูน้ำดำของร้านชาบูบูตึงนั่นเอง
ครับผมเป็นไอติมซุปดำนะฮะที่ทางร้านเนี่ยเคลมว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยที่มีไอศครีมทำจากน้ำซุปชาบู โอ้โห บ้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะเซียนกินเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
มันแปลกดีครับเพราะว่าไม่ได้รู้สึกเหมือนกินน้ำดำอยู่เลย
เซียนต้อง เพิ่ม
ผมว่ามันอร่อยดีนะครับ แต่ว่ากินแล้วมันเลอะเทอะนิดนึง
ก็ดูพี่กินเนี่ยมันไม่เหมือนคนธรรมดาเขาไอ้พี่
อ้าวใช้ช้อนเหรอ
เออใช้ช้อนครับผม
วันนี้เราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะครับ สนุกสนานมาก และต้องบอกจริงว่าหมูดำคูโรบูตะอร่อยมากแทบไม่ต้องจิ้มไปเลย ตัวเนี้ยที่เองอยากเอาไปผัดกะเพรามาก คราวหน้าเราเจอกันที่ไหนอะไรยังไงก็ติดตามชมทุกท่านด้วยอย่างนี้ยังไงวันนี้เราขอลาไปพร้อมกับทุกท่านเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาช่องผมหน่อยลาช่องผมหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะฮะ
บังกูหมดเลย
ปับโย